นะครับหอรมอครนปกติ กับหอรมอประยุกต์ครนประยุกต์เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าแบบปกติ การหารจะลงตัวไม่เหลือเศษครับ โจทย์ก็จะบอกแหละหารลงตัว เออ แต่ถ้าพวกประยุกต์ การหารจะเหลือเศษครับ เออ เนี่ยจุดต่างเรื่องตรงเนี้ย แยกแยะแบบปกติกับแบบไม่ปกติออกยาก <laughs> แบบปกติกับแบบประยุกต์นะครับเออนะอยู่ที่ว่าเหลือเศษหรือเปล่า เออ อ่ะทีนี้ถึงจะเป็นแบบปกติก็เหอะแต่ไม่ใช่ไม่มีลูกเล่นนะ แบบปกติก็มีลูกเล่นได้ แบบปกติก็มีลูกเล่นได้ อย่างเช่นอาจจะเพิ่มข้อความให้มันซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราต้องการตัวหารร่วม แต่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องมากที่สุด เวลาเราหาตัวหารเราใช้หอรมอเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ หอรมอจะเป็นตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด ถ้าเราต้องการตัวหารร่วมตัวอื่นๆ ก็ไล่ตัวประกอบเหมือนอย่างที่ครูไล่ให้ดูเมื่อเช้านี้ เช่นถ้าลูกได้หอรมอสมมติเล่นๆนะถ้าลูกได้หอรมอเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็จะเป็นตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุดใช่ป่ะ ตัวหารร่วมตัวอื่นๆก็คือตัวประกอบทั้งหลายของยี่สิบสี่นั่นแหละ หนึ่งคู่กับยี่สิบสี่ สองคู่กับสิบสอง สามคู่กับแปด สี่คู่กับหกเนี่ยครับ แบบเนี้ย เนี่ยมันก็มีลูกเล่นของมันได้นิดๆหน่อยๆ นะครับ คือยังไง ถ้าเกี่ยวกับตัวหารยังไงก็ต้องเอาหอรมอแหละครับคิดหอรมอเสร็จแล้วแล้วก็ ค่อยไล่ตัวประกอบ หาหอรมอตามปกติก่อน นะจะได้ตัวหารตัวมากสุดหลังจากนั้น ค่อยมาไล่ตัวประกอบก็จะได้ตัวหารทุกตัวตามต้องการ อ่ะเรามาดูในตัวอย่างนี้ จงหาจำนวนนับทุกจำนวนที่มากกว่าสี่ จำนวนนับทุกจำนวนที่มากกว่าสี่ ถ้าเราอ่านมาถึงแค่นี้เนี่ยยังบอกไม่ได้เลยนะครับ ว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวหารหรือมันเป็นตัวตั้งยังไม่รู้เลย อ่านต่อไป ที่หาร เลขพวกนี้ลงตัวเนี่ยลงตัวลงตัวไม่มีเศษอย่างน้อยก็ไม่ใช่ประยุกต์แล้วแหละปกตินี่แหละปกตินี่แหละ เออ หารแล้วตามด้วยตัวเลข วันนี้อนุญาตให้เปิดดูได้ ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นตัวอะไรกันแน่ หารแล้วตามมาด้วยตัวเลข เปิดดูก่อนได้ ตัวหารหรือตัวตั้ง เอ่อยัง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 ครูถามว่าเอาแค่ตรงนี้ครับ เลขเหล่านี้เป็นตัวหารหรือตัวตั้ง เลขพวกนี้ตามหลังคำว่าหารมานะลูก เออพวกนี้เป็นตัวตั้งสิ ตามหลังคำว่าหารมา ตามหลังคำว่าหารมา งั้นพวกนี้ตัวตั้ง งั้นสิ่งที่โจทย์อยากได้ตรงนี้ ไม่ใช่ตัวตั้งแล้ว เป็นตัวหารละ ไม่รู้ล่ะจะต้องการตัวหารแบบไหนก็ไม่รู้ล่ะคิดหอรมอก่อนเลย คิดตัวหารตัวที่มีค่ามากที่สุดก่อนคิดตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุดออกมาก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใช้หอรมอเข้าไปคิดนะครับ จะได้ ตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด อ่ะ มาจัดการ step แรกกัน หอรมอครับ อ่ะรู้จักแม่อะไร สองก็ได้โอเค เจ็ดสิบสองหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสามสองควรดูออกอย่างยิ่งว่าแม่อะไร เก้าหารร้อยสามสองไม่ได้นะที่รัก ร้อยสามสองไม่อยู่ในไม่ได้อยู่ในแม่เก้านะลูก นึกดีๆใหญ่กว่าสามได้ผมอยากให้ใช้แม่ที่ใหญ่กว่าสามมันเห็นชัดมากอยู่แล้วลูก นึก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  ลูกจะใช้สามมันก็ไม่ผิด แต่ว่า มันมีเลขที่ควรใช้มากกว่าสามอ่ะ สี่ก็ไม่ผิดลูก แต่มันมีเลขที่ควรใช้มากกว่ามากกว่าสามมากกว่าสี่ แปดไม่ได้ลูก ร้อยสามสองหารด้วยเก้าไม่ลงตัวนะลูกลูกลูกลองบวกดู ถ้าพวกจะหารด้วยเก้าลงตัวผลบวกเลขโดดจะต้องหารด้วยเก้าลงตัวไปด้วย
เจ็ด
หนึ่งบวกสามบวกสองมาได้หก เห็นไหม
เจ็ดเหรอคะ
สิบสองเนี่ยแม่เลขแม่สิบสองเห็นชัดๆเออ ชัดไหมเลขแม่สิบสอง เอออ่ะสิบสองหกสิบสองเก้าสิบสองสิบเอ็ด หมดแล้วนะหมดแล้วนะจะเอาแม่สามต่อไหมเนี่ย จะเอาแม่สามต่อไหมเนี่ย ไม่ได้ เพราะนี่เราหาหรมอยู่ใช่ป่ะเออหรมมันต้องหารได้ทุกจำนวนเท่านั้น ตอนนี้จบแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นหรมจึงเท่ากับ นะหรือว่าตัวหารร่วมตัวที่มากที่สุดนะ สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวหารร่วม ตัวหารตัวที่มีค่ามากที่สุด จะเท่ากับหรมคือเท่ากับยี่สิบสี่ แต่ถ้าตัวหารร่วมตัวอื่นๆก็ไปไล่ตัวประกอบของมัน ตัวหารร่วม ทุกทุกตัว ก็คือ ตัวประกอบของหรมอีกทีหนึ่งตปกคือตัวประกอบนะที่เขียนเขียนยาวตปกคือตัวประกอบ ตัวประกอบของตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด อ่ะได้แก่ หนึ่งคู่ยี่สิบสี่ สองคู่สิบสอง สามคู่แปด แปดมาจาก ยี่สิบสี่ตั้งสามหารแปด ที่มาคือยี่สิบสี่ตั้งสามหาร นะเราไล่ตัวน้อยให้ตัวน้อยไปโยงหาตัวมากให้เรา พอลูกเพิ่มจากหนึ่งมาเป็นสอง ตัวนี้ก็มาจาก ยี่สิบสี่หารด้วยสองก็จะได้สิบสอง พอลูกเพิ่มมาเป็นสามไอ้ตัวนี้ก็จะมาจากยี่สิบสี่หารด้วยสาม พอลูกเพิ่มจากสามมาเป็นสี่ ตัวที่จะคู่กับมัน ก็คือยี่สิบสี่หารด้วยสี่ก็จะได้หก โอเค ระหว่าง สี่กับหกก็เหลือแค่เลขห้าซึ่งห้า หารไม่ลงแน่ๆอยู่แล้ว งั้นหมดแล้วทีนี้เขาบอกว่าไงบ้าง เอาจำนวนนับทุกตัวเลยครับที่มากกว่าสี่ครับ ทุกตัวเลยครับที่มากกว่าสี่ครับ งั้นลูกจะตอบอะไรบ้าง
แปดสิบสองยี่สิบสี่
ถ้าเอามากกว่าสี่ก็จะมีหกแปดสิบสองยี่สิบสี่ เนี่ยประมาณนี้ เห็นนะถึงจะไม่ใช่แบบประยุกต์มันก็มีลูกเล่นของมันได้นิดๆหน่อยๆแบบนี้ ราวๆนี้